ป้องกันหนอนแมลงนะในผักอย่างไรนะโดยเฉพาะผักเคลเนี่ยนะคะหนอนแมลงชอบมากๆเลยนะทุกคน อันนี้เราก็ได้ค้นพบแล้วนะคะ ว่าเราจะป้องกันแมลงหนอนเพลี้ยโดยไม่ได้ใช้ชีวภัณฑ์อะไรเลยนะจากผักเคลต้นนี้นะคะ ทุกคน ผักต้นนี้เราปลูกไว้ในขวดพลาสติกนะขนาด ห้าถึงหก ลิตรนะแถมยังมีพริก นะปลูกกับหัวไว้ด้วยนะคะนี่ค่ะ แย่งอาหารกันอยู่เนาะเนี่ยค่ะ ก็โตนะคะแล้วก็ไม่มีรอยโรครอยหนอนเลยนะไม่มีเพลี้ยไม่มีเพลี้ยอ่อนไม่มีแมลงอะไรทุกๆอย่างเลยนะคนลอยฟ้าเข้าไว้นะคะ เราก็ค้นพบแล้วนะคะว่าการลอยฟ้าเนี่ยเป็นการป้องกันแมลงอย่างดีที่สุดเลยนะคะ และแถมเราก็ยังป้องกันน้องหมาน้องแมวนะคะไก่อะไรทุกๆอย่างเลยนะคะที่จะมารบกวนผักของเรานะคะแถมเวลาฝนตกนะ ก็ยังไม่มีดินชื้นแฉะทำให้เป็นเชื้อรานะคะแล้วถ้าเราไปทำแปลงปลูกยกพื้นเนี่ยต้นทุนก็จะสูงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกลอยฟ้าให้หมดเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ฝนตกแล้วก็ น้ำขังนะน้ำขังอยู่สักสองสามวันแล้วก็แห้ง เป็นอุปสรรคกับการปลูกผักเรามากๆเลยนะคะเราก็จะได้ค้นพบแล้วนะถ้าเราจะทำโต๊ะปลูกผักเนี่ยเราก็วางไม่ได้อยู่ดีนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำเป็น ผักลอยฟ้าให้หมดเลยนะทุกคน ทำผักลอยฟ้าให้หมดเลยต่อไปเราจะปลูกแบบลอยฟ้าให้หมดเลยนะคะมาติดตามดูกันนะคะเพราะว่าเราค้นพบเลยค่ะว่าผักลอยฟ้าเนี่ยไม่มีแมลงรบกวนเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ไม่มีแมลงรบกวนเลยต่างจากผักบนดินนะ พรุนเลยนะคะผักบนดินนะนี่เราไม่ได้ใช้ชีวภัณฑ์อะไรเลยนะคะ นะ ตอนนี้เราก็เริ่มแล้วนะคะเริ่มเตรียมแล้ว นะถ้าฝนตกเนี่ยเราก็จะจะปลอดภัยแล้วนะไม่ต้องมานั่งนั่งมองฝนแล้วก็บ่นฝน <laughs> ตกอีกแล้วตกอีกแล้วเหมือนปีที่แล้วนะทุกคนจะลอยฟ้าให้หมดเลยนะทุกคนนะ กระถางกระมังคุถังโอ่งอ่างจับลอยฟ้าให้หมดเลยถุงนะคะ ตอนนี้เราสั่งถุงแสนดีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันว่าเราจะลอยฟ้ากันยังไงนะ ลอยฟ้าให้หมดเลย